วิเคราะห์การเมือง ตอบไม่ชัดวัดดวงเอง จุดความร้อนข้างกำแพงวังบางขุนพรหมสัญญาณระดับแดงเข้มเลยจากแนวร่วมขบวนการจุดไฟรมควันธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ก่อเชื้อชนวนมาจากทำเนียบรัฐบาล ตามอาการแบบที่นายอิสระบุญยัง ประธานคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สภาหอการค้าประเทศไทย แสดงตัวถือหางนายเศรษฐาทวีสิน นายก และรัฐมนตรีว่าการคลังเล่นบทดุดัน กระทืบเบรกใส่แบงก์ชาติคำรามให้ทบทวนขึ้นดอกเบี้ย ด้วยเหตุกระเทือนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เดือดร้อนภาคธุรกิจที่ต้องลงทุนไปยันประชาชนที่ต้องการทำสินเชื่อซื้อที่อยู่อาศัยใหม่รวมถึงลูกหนี้เก่าของแบงก์ หมดแรงผ่อนไม่มีกำลังกู้สู้ดอกเบี้ยบานไม่ไหว เศรษฐพุทธ สุทธิวาทนพุทธ ผู้นำโชว์บูกระแทกใส่แบงก์ชาติกระทบชิ่งธนาคารพาณิชย์ที่ฟันกำไรรวมกว่า สองแสน ล้านบาทสวนทางธุรกิจอื่น ที่พากันขาดทุน จากภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองตามท้องเรื่องจึงถูกอกถูกใจภาคธุรกิจที่ผลประกอบการฝืดได้ใจชาวบ้านร้านตลาดที่หมั่นไส้แบงก์เจ้าหนี้ ต่อเนื่องกับมาตรการอุ้มลูกหนี้นอกระบบที่ได้เสียงเชียร์จากตาสา ยายสี และตามรูปการผู้นำรัฐบาลได้จังหวะเบิ้ลใส่ดร.นกนายเศรษฐพุทธสุทธิวาทนพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเล่นแต้มเอาคืนชดเชยจากที่เสียหน้าโดนเบอร์หนึ่งแบงก์ชาติเบรกสกัดโครงการเทกระจาดดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท พลาดท่านโยบายเรือธงติดภูเขาน้ำแข็งขยับไม่ออกณจุดที่ได้เสียงเชียร์ลูกหนี้แบงก์พาณิชย์กลบเสียงอิลิทชนชั้นนำนักวิชาการที่ถือหาง ธนาคารแห่งประเทศไทย ตามจังหวัดทีมทำเนียบรัฐบาลด่าหน้าล่อเป้าเขย่ากันแรงๆถึงขั้นมีการปล่อยควันกระพือกระแสปลดดร.นกออกจากเบอร์หนึ่งวังบางขุนพรหม อารมณ์กำจัดเสี้ยนหนามหักด่านสกัดเรือธงดิจิทัลวอลเล็ต เกมทุบดอกเบี้ยเข้าทางนายเศรษฐาจังหวะไหลเข้าเหลี่ยมเกมการเมืองโดยฟอร์มของ เจ้าตำรับโคตรประชานิยมยี่ห้อทีมนายใหญ่ที่ต้องรักษาเรตติ้งขวัญใจคนรากหญ้า เลือกแทงข้างกลุ่มลูกหนี้ที่มีประชากรหนาแน่นกว่าเจ้าหนี้ จำนวนเสียงคนจนรากหญ้าในเมืองไทยมีอิทธิพลในสนามเลือกตั้งมากกว่าคนรวย เรื่องของเรื่องเกมนี้รัฐบาลเพื่อไทยเดินหมากขี่กระแสใช้ผู้ว่าการแบงก์ชาติเป็นเหยื่อล่อเป้ารับแรงกระแทกอารมณ์หมั่นไส้ของสังคม ที่ไม่พอใจแบงก์พาณิชย์โกยกำไรสะดือปลิ้น เศรษฐา ทวีสิน ทั้งทั้งที่ในทางปฏิบัติว่ากันตามหลักการบริหารที่แท้จริงตามสถานะนายกรัฐมนตรี ในฐานะรัฐมนตรีว่าการคลังที่มีอำนาจกำกับธนาคารเฉพาะกิจของรัฐทั้งธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เอส เอ็ม อี Bank และอื่นๆ หรือแม้แต่ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน สามารถใช้กลไกแบงก์รัฐในการประคองเกมดอกเบี้ยสู้กับธนาคารพาณิชย์ได้ มีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่าผู้ว่าการแบงก์ชาติ ในทางตรงกันข้ามสถานะของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ไม่ได้มีอำนาจในการสั่งให้ธนาคารพาณิชย์ลดดอกเบี้ยได้โดยตรงต้องผ่านกลไกของคณะกรรมการนโยบายการเงิน กนง.
ด้วยข้อเท็จจริงนี้หากมีการโต้กลับจากวังบางขุนพรหมฝั่งทำเนียบต้องเคลียร์คำตอบให้ดี ตามสถานการณ์ที่รัฐบาลผสมพรรคเพื่อไทยยังแกว่งแกว่งฐานไม่นิ่งหลัก ในการทรงตัวยังโอนไปเอ็นมาประเมินได้จากการขับเคลื่อนเรือธงดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เอาเข้าจริงก็ยังสลัดตัวเคลื่อนออกจากภูเขาน้ำแข็งยังไม่ได้ณจุดที่คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลตอบข้อหารือของทีมงานนายเศรษฐาไฟเขียวการออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเพื่อดำเนินโครงการเทกระจาดดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ได้ แต่หมายเหตุแนบท้ายจะต้องเป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสาม และมาตรา ห้าสิบเจ็ด ภายใต้พรบวินัยการเงินการคลังภายใต้กรอบกฎหมายความคุ้มค่าและต้องฟังความเห็นรอบด้าน โดยเฉพาะคำว่าความคุ้มค่ากับสถานการณ์วิกฤต คณะกรรมการกฤษฎีกาก็แค่ให้โจทย์กว้างๆไม่มีหลักประกันความปลอดภัยโอกาสยังเสี่ยงติดบ่วง